โยไฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะก็เข้าสู่รายการ First Gamer TV นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ เป็นปืนที่ถึงแม้จะ กากๆนะครับแต่แรงมากๆนะครับแรงมากๆนะครับ พูดได้เลยนะครับมันแรงมากๆนะครับ ให้ทายก่อนครับว่ามันคือปืนอะไรนะครับ เดี๋ยวผมได้รับจดหมายมาจากอะไรก็ไม่รู้ ใครเชิญไม่ใช่ดิ ทำไมต้องรับด้วย แล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยว ปืนที่เราจะมารีวิววันนี้ไม่ใช่ปืนนี้นะครับ อันนี้เขาแจกผมรู้แจกของเซิร์ฟเวอร์ แต่คือ M200 ครับ เราจะมาเล่นกับบอทสักตาครับเอาด่านไหนก็ได้ครับ ทดสอบนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ โอ้ด่านไหนนี่ ก็ด่านไหนจริงๆนะ เอาด่านท้ายๆแล้วกันครับมันจะได้ยากๆนะครับ นะครับโอเคผมก็นะครับ เป็นเซิร์ฟนี้เลยครับ แล้วก็กดเริ่มไปนะครับ เราจะลองมารีวิวกันดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ตัวปืนก็ ดูก่อนนะครับตัวปืนรูปร่างก็ค่อนข้างสวยครับ แหลกหน่อยก็ขออภัยนะครับ ตัวปืนก็ค่อนข้างสวยครับ ไม่ใช่แค่ค่อนข้างครับสวยกันเลยทีเดียวแหละนะครับ วิธีซูมก็กดค้างที่หน้าจอนะครับแล้วก็ เล็งมาหาศัตรู เห็นมันดิ ใครเจอเข้าไปนี่ นัดเดียวตายนะครับ อันนี้มันยิงไม่ตายเลย ยิงไม่โดนเลยเนี่ย เล่นกับบอทนะเว้ย โดนแล้วนะครับหนึ่งตัว สองตัวนะครับ สามตัวนะครับ นี่นะครับ M200 เป็นอะไรที่แรงมากครับ นัดเดียวก็ตายนะครับแล้วดูครับ ชักลูกกระสุนนี่สวยมากๆเลยนะครับทุกคนบางคนอาจจะสังเกตนะครับ นี่เป็นจุดดักนะครับจุดดัก รอยิงนะครับ มีชักลูกกระสุนด้วยนะครับ เอ้ยค้างโอ้โหแหลกมาก อือหือ เขาเรียกว่าแม่นยำนะครับ M200 นี่เป็นปืนที่ยิงเร็วมากเลยครับ เอายิงบักยิงบักยิงบัก ยิงบัก จริงมัน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแบบ น่ะ แวบจริงๆด้วย เดี๋ยวครับสับลูกกระสุนแป๊บ นะครับ เนี่ยมันยิงบักตรงไม้เนี่ยครับ โอ้โหแลกหน่อยก็ขออภัยนะครับ แต่ดูแล้วไม่หน่อยแล้วล่ะครับ อือหือ นั่นครับ ไม่หน่อยแล้วครับ เดี๋ยวชักลูกกระสุน เฮ้ย อุ้ย ตายเลย มาโผล่หน้าใครก็ตกใจครับ อืม ดูไหน อืม M200 นี่เป็นปืนอะไรที่แรงมากๆ บอกเลยว่าแรง อันนี้เลเวล3เองนะครับ ถาวรนะครับที่ถาวร จะไปแล้ว โอ้ Messing Shot Messing Shot เปล่าวะ กี Messing Shot ครับ อุ้ยเกือบตายแล้ว ผมเนี่ยเกือบตาย ไอ้เล่นทุกคน สับลูกกระสุนนี้เป็นอะไรที่เท่มากๆครับ ตอนสับลูกกระสุนจะสังเกตได้ง่ายๆครับว่าปืนมันจะผอมมากเลยครับ ยิงเป้า <laughs> บ้าไปแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับอย่าไปพูด อย่าไปพูดนะครับ ตายสิเพื่อนตาย ตายอย่างอื่นนั่นแหละตายแล้ว เฮ้ย เพื่อนโหดว่ะ เพื่อนโหดว่ะ เพื่อนเราโหดว่ะ เพื่อนอย่าไปตายหัวแตกนะเว้ยเพื่อนเพื่อนมันยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายเพื่อนกำลังบุกก็ ตายแล้วนะครับ เพื่อนตายแล้ว เฮ้ย มาทำไม มาทำไม Shit อุ้ยยิงบักไม่ได้เหรอ เราเริ่มสายบุกนะครับ อีกตัวเดียวก็จะชนะ เย่เห็นไหม แม่นไหมล่ะครับยิงไม่ซูมครับโอ้โห กับบอทก็อย่างเงี้ยแหละคนนี้ทำไม่ได้ครับตายอย่างเดียวครับไปทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้จะมาแค่รีวิว M200 ครับ ไม่ต้องเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับ นี่นะครับ M200 นะครับ ดู M200 ก่อนเสียหาย130ครับแม่นยำ92วิ่ง17กับปืนไม่ค่อยหนักกระสุนนี้จะมี8นัด สับกระสุนได้อีก2ครั้งนะครับแล้วก็ความเร็วยิงนะครับไม่ต้องรู้นะครับเสถียรภาพ 48ระยะยิงนี่180นี่ครับ โจมตีเคมีไม่มีครับคือโจมตี อะไรเขาเรียกว่า เสียหายทำไมน้อยจังเลยอ่ะ ตกใจ ตั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้อ่ะลืมพูดว่าเคมีคืออะไรเคมีคือซอมบี้ครับโอ้โห สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
I can't believe in you. I see you another day, not a way.